ผมมีแก้วมามั้ง อ๋อเอามาจากบ้าน
สวัสดีครับ
ได้
วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ชิม
เอาลูก
ข้าวมันไก่ ที่โรงแรมมณเฑียร ริเวอร์ไซด์นะครับ พระราม3
น้ำเพื่อสุขภาพ
เขาบอกว่าข้าวมันไก่ที่นี่เป็นข้าวมันไก่ จานละ330ก็เลยลองสั่งมา
ชุดใหญ่
330นี่คือเป็นชุดใหญ่นะครับ ส่วนชุดเล็กก็จะเป็นราคาที่
180
เท่าไหร่นะ
180
130
180
180นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันว่าข้าวมันไก่ เป็นยังไง ตอนนี้
ไง
มากัน
ไม่มีเลยก็เลยเอามา อ๋อ
3บ้านนะครับ 3ครอบครัวเพื่อนๆสนิทนะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวมาดูกันมารีวิวกันนะครับว่า ข้าวมันไก่จานละ330จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในคาเฟ่เดอะคาเฟ่นะฮะ เข้ามาในตัวอาคาร โรงแรมมณเฑียร แล้วก็มาที่ห้องอาหารเดอะคาเฟ่ นะครับ ก็ โปร่งๆครับ มี แขกมารับประทานอาหารโดยประมาณ นะครับ ตอนนี้ก็พูดไปคนเดียวครับ พูดไปเรื่อยๆ ยังไม่มีอะไร เดี๋ยวสลับกล้องก่อนนะ
ใช่
โอเค ตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรมานะครับ จานยังว่างๆอยู่ สมาชิกก็นั่ง รอคอยอาหารกันนะครับ
เขาส่งกันมารีวิว
เดี๋ยวชมบรรยากาศภายใน
ให้ที่นั่ง แบบเด็กที่เรียนเก่งที่สุดอ่ะ เป็นโต๊ะทองคำเลยนะ
โต๊ะอาหารกันก่อน
โรงเรียนอ่ะ เออ เขาส่งรูปมาให้ดู เออ เด็กจะเขินไปเนี่ยมีตั้งแต่อนุบาล3ไปเลยมั้ง
โต๊ะทองคำให้นั่งอยู่คนเดียวเลย
เออใช่
โอ้โห
จะอยู่ห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งห้องเดียวห้อง
แปลว่าอะไรโต๊ะทองคำแปลว่าอะไร
หนึ่ง แปลว่าเด็กที่เรียนดีที่สุด จะได้นั่ง
คือ
แล้ว ในก็เขียนว่าถึง จะได้ทุนการศึกษาเรียนฟรีด้วยนะ เรียนดี
คงเครียด นั่งเทอมนี้ได้นั่งเทอมหน้านี่เป็นยังไง
นั่นเลย
นั่นน่ะดิ
กดดันมาก
บอกว่า โต๊ะทองคำแล้วก็ได้เรียนฟรีไม่พอต้องขอที่จอดรถผู้ปกครองหน้าโรงเรียนด้วย อันนี้ก็ภายในบริเวณของห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวเรารออาหารสักครู่
แล้วก็เมื่อวานนี้ดู รีวิว ราดหน้าเขาชอบกินราดหน้า มันมีราดหน้าจานละ50 บาทอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อเสือไม่รู้เคยไปกินป่ะราดหน้า40 ปีอ่ะ
อ๋อ ร้านหน้า 40ปีเคยกินเคยกิน
แล้วก็ ราดหน้าร้าน เลิศทิพย์มั้ง อันนั้นของ เชฟกระทะเหล็ก
อืม
อันนั้นจานละ8,500
อือหือ
แล้วก็แปะราดหน้ามหาชน
แปะร้านหน้ามหาชน
จานละ20,000
อ่ามาแล้วครับ แปะร้านหน้าเคยเอามารีวิวที่ออฟฟิศ มาแล้วนะครับ มาเสิร์ฟแล้วนะครับ
เอาเลยเอาเลยแอนเอาก่อนเลย
อ่ะ
เป็นรีวิว
เนี่ยอ่ะ
อันนี้ไปไว้ฝั่งระวัง
อันนี้ข้าว
ได้
ซุป
ก็เพิ่มก็ซื้อแค่นั้นเองเนี่ยแหละ
นี่ซุปนะครับ
นี่ไก่หนึ่งจานใหญ่
ไก่จานใหญ่นะครับ
แล้วก็มีน้ำจิ้มสี่อย่างนี่ฝั่งนี้มีน้ำจิ้มสี่อย่าง
น้ำจิ้ม4อย่างนะครับหนึ่ง
เดี๋ยวให้บิดก่อน
อ่ะหนุ่ม
ไม่เป็นไรพี่หนุ่มเอาเลย ไม่เอาไม่
หนึ่งสองสามสี่นะครับ ตักกันได้เลย
ใช่อันนี้ของพี่หนุ่ม
นี่นะครับเซตใหญ่
ระวังระวังโดนแฮ็ก
ยาก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวให้
นี่ข้าวนะฮะ เพิ่มข้าวได้ใช่ไหม
ได้เสียตังค์ <laughs> ได้สบายมาก
อืมประมาณ3ถ้วย
เอาหมูมาแฮมเบอร์เกอร์มา
น้ำจิ้มนี่มีน้ำจิ้มประมาณไหนบ้างครับ4อย่างเนี่ย
หวาน
เอาข้าวเพิ่มสักสองถ้วยก็ได้ครับก้อยครับสามเลยดีกว่าสามเลยสาม
<laughs> ยังไม่ทันเลย ใจเย็น
จะชิมก่อนนะ
ไก่เยอะอ่ะ
อันนี้เป็นยังไงนะ
เดี๋ยวก่อน
อืม ครับแซ่บ
เอา
หอมหอม
นั้นหวาน
อันนี้
จ้ะ
หวานทั่วไป
เอาลองแบบนี้ อันนี้หวานจิ้มนี่ จิ้มแล้ว
ไม้กินดิ
อันนี้ก็จะเป็นแบบพริกๆหน่อย
อืม
อันนี้ก็จะเป็น ก็หวานเหมือนกันนะ
ตัวแตกนะ
อืมต้องหวานคนละแบบอะ
ก็คนละแบบรสชาติคนละแบบ
นี่
อันบนสุดตรง10อันบนสุดนะครับก็จะแบบพริกเป็นเม็ดๆหน่อยเข้มข้นหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันทางขวาก็จะเป็นแบบ เปรี้ยวๆหน่อย อันล่างสุดก็จะเป็น หวานๆอันซ้ายสุดก็จะเป็นแบบกลมกล่อม หวานๆกับเผ็ดๆผสมกันนะ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเชิญ
วูดดี้กินเองใส่น้ำจิ้มหวานไหม ใส่น้ำจิ้มหวานไหม
หวานเผ็ด
หันมากิน
จานรอง
โทรศัพท์
เป็นจาน
วาง
จานนี้เลยจานใหญ่หาเลยตัวใหญ่แล้วกินจานใหญ่แล้วโอ้ย
เดี๋ยวใส่จาน
กินใหญ่จาน ร้อนอยู่เป่าดิเป่าเป็นไหม
มันไม่ได้มันต้องใส่จานด้วย
ข้าวไม่สับเลย
เหนียวเหรอวางไว้จานแม่ เหนียวเหรอลูก
กินได้
อะไรครับ ลอย
วูดดี้กินหมูลูก
ไหวหน่อยน้อย
ได้ได้
เด็กๆก็ต้องคู่กับซีอิ๊วหวานนะครับโตมาหน่อยก็ ตอนนี้ซีอิ๊วหวานไปอยู่ที่หน้าเด็กแล้วนะครับ โตมาหน่อยนี้ซีอิ๊วนี้จะเหมาะกับเด็กได้เหมือนกันนี่ตัวนี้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 
ได้
ต่อไปผมจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ข้าวมันไก่ เซตละ330เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชิมข้าวก่อน
มา
ไก่ข้าว
นี่ไงกินเองแล้วเป็นไงล่ะ
วูดดี้โอ้โห
เดี๋ยวอาแฮกก็วางนะลูกเดี๋ยวอาแฮกทำงานแป๊บ เราจะไม่
ครับขอบคุณครับ
มีข้าวมาเสิร์ฟ
เอามาสามเลยเหรอ
โอ้โหครับ เดี๋ยวนะ
เอาแถวนั้นละค่ะชายแล้วค่ะ เพิ่มได้นะลูกเอามาสาม เก็บ
กินข้าวไม่เล่นมือถือ
เป่าเป่าเป่า
ตัวข้าวก็
อร่อยไหม อร่อยเด็กบอกอร่อย ถามลูกลูกกิน
อ่ะลุง
อันนี้น่าจะอร่อยสุดนะถ้วยใหญ่สุด กินข้าวไหมลูกกินข้าวมันไก่ไหม
รอบหน้าก็จะเป็น ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อีก
สิงคโปร์ที่
ทองหล่ออ๋อเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
โอ้โหประตูน้ำมันดีกว่าประตูน้ำ
หรือว่าวันนี้วันเดียวกินแต่ข้าวมันไก่มาสามมื้อเลย
ทัวร์ข้าวมันไก่เอาให้รู้กันไปเลยว่า
ร้านไหนอร่อยสุด
ร้านไหนมันอร่อยสุด
คิดสลีปขึ้นเลย
เจ้านั้นที่กินอร่อย
เขา จะเล่า
โอ้โห
โอ้โหเยอะเลย
เยอะมาก
เดี๋ยวถามเด็กๆบ้างนะฮะว่าเป็นยังไง
ให้ดีป๊าป๊าถามกันค่ะอร่อยไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
กินค่ะ
จิ้มน้ำจิ้มเป็นไงบ้างคะ
ไม่เห็นแบบลูก
หวานหวานค่ะ
โอเคค่ะ
ลุกมากินดี
โอเค เดี๋ยวเท่านี้ก่อนละกัน
ไม่เป็นไรลูกเต็มที่
เท่านี้ก่อนละกันครับ
<laughs> ปากลูก
ขึ้นมาเนี่ย